คุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีจะนำคณะรัฐมนตรีแถลงผลงานรัฐบาลในรอบ หก เดือนนะคะ ซึ่งขณะนี้รัฐบาลก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง เราจะไปพูดคุยกันค่ะกับร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมัยลาภโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับคุณปัทมาพรครับ
ค่ะวันพรุ่งนี้จะมีการแถลงผลงานของรัฐบาลในรอบ หก เดือนด้วยนะคะ ตอนนี้รัฐบาลเองมีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับในส่วนของสาระที่เราจะมีการแถลงพรุ่งนี้ก็ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านสภาพัฒน์นะครับสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ได้รวบรวมผลงานของรัฐบาลในช่วงหกเดือนมาแล้วก็ได้ร้อยเรียงออกมาเป็นทั้งในลักษณะของเอกสารแล้วก็คำกล่าวของท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับมีเอกสารซึ่งมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าหน้าเนี่ยซึ่งเราจะนำขึ้นโหลดในเว็บไซต์ของรัฐบาลคือ
ค่ะ ค่ะ
ไทยกอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช พรุ่งนี้นะครับแล้วก็มีฉบับที่ย่อส่วนที่จะมอบให้กับสื่อมวลชนพรุ่งนี้ประมาณยี่สิบกว่าหน้านะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะใช้เป็นแนวทางในการแถลงนโยบายแถลงผลงานพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา เก้านาฬิกานะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ รูปแบบในการแถลงในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะท่านนายกรัฐมนตรีจะมีการแถลงคนเดียวหรือว่าจะให้ในส่วนของรัฐมนตรีเนี่ยร่วมแถลงผลงานด้วยอะคะ
ครับเป็นการแถลงผลงานร่วมกันครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเริ่มการแถลงก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และหลังจากนั้นก็จะเป็นการเชิญทางท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีรองนายกรัฐมนตรีที่จะไม่สามารถมาได้พรุ่งนี้เพราะว่าติดภารกิจต่างประเทศอยู่สองท่านนั้นจะมีรัฐมนตรีที่จะมาแทนสองท่านนะครับก็จากนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็จะร่วมแถลงด้วยและจากนั้นก็จะเป็นการเปิดให้สื่อมวลชนได้มีโอกาสซักถามสักระยะหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีขณะนี้พอจะเปิดเผยได้ไหมคะเนื้อหาน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างประเด็นไหนบ้างนะคะ
ครับท่านก็จะพูดถึงเรื่องของประเด็นทางด้านความมั่นคงซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากของ
ค่ะ
การเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินในครั้งนี้นะครับเพราะว่าสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ที่ประเทศไม่มีเสถียรภาพในช่วงที่เกิดปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ได้นำพาคสช.เข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วก็มาสู่การเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็เรื่องของความมั่นคงเป็นเรื่องอันดับแรกที่ท่านจะพูดถึงต่อไปก็เป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเข้ามาปลดล็อกในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณรวมถึงการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจต่างๆการลงทุนต่างๆซึ่งติดขัดมาโดยตลอดแล้วก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างอย่างมากทีเดียวในช่วงหกเดือนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการใช้จ่ายภาคครัวเรือนก็กลับมาขยายตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นครั้งแรกในรอบสามไตรมาสนี้เป็นต้นนะครับเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนก็กลับมาเรื่องการท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาขยายตัวด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงการผลิตภาคอุตสาหกรรมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของทั้งความมั่นคงแล้วก็ประเด็นทางเศรษฐกิจที่จะมีการแถลงกันให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะคะ
ครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการลงทุนทางด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเรื่องของรถไฟทางคู่รวมไปถึงเรื่องของการ
ค่ะ
จัดการในเรื่องของท่าเรือสนามบินอะไรต่างๆซึ่งก็จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะทำไมรัฐบาลเลือกที่จะแถลงประเด็นที่ท่านโฆษกได้บอกมาเมื่อสักครู่นี้เพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในบ้านเราด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับส่วนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ทางด้านเศรษฐกิจตัวเลขก็ดีขึ้นในหลายๆตัวอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาในรัฐบาลดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็หลายอย่างมีเป้าหมายในการดำเนินการที่ชัดเจนแล้วก็อย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเป้าหมายสุดท้ายประชาชนจะได้เห็นอะไรเมื่อไหร่และตอนนี้หกเดือนผ่านไปได้ดำเนินการไปมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่ว่าในบางส่วนซึ่งรัฐบาลนี้อาจจะทำไม่ไม่เสร็จทันเวลาเนี่ยนะครับก็จะต้องส่งมอบให้กับรัฐบาลต่อไป
ค่ะ
ที่จะต้องดำเนินการต่อไปประชาชนจะได้ทราบครับ
ค่ะนอกจากท่านนายกรัฐมนตรีที่จะมีการแถลงผลงานแล้ววันพรุ่งนี้พอจะเปิดเผยรายชื่อสำหรับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีที่จะมีการร่วมแถลงข่าวกับท่านนายกรัฐมนตรีบ้างไหมคะ
ครับท่านแรกก็จะเป็นท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
ค่ะ
ท่านก็จะพูดถึงเรื่องของทางด้านความมั่นคงเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งถือเป็นนโยบายที่หนึ่งของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ดูเรื่องของการรักษาความมั่นคงของรัฐและก็ต่างประเทศอันนี้เป็นนโยบายที่สอง
ค่ะ
ที่สามก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็การสร้างความสมดุลระหว่างการอนุรักษ์กับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลนะครับซึ่งท่านก็ดูแลเจ็ดกระทรวงด้วยกันแล้วก็ตามด้วยท่านรองนายกรัฐมนตรีดรยงยุทธ
ค่ะ
จุนทวงศ์นะครับท่านก็จะพูดถึงในแง่ของสังคมเรื่องของการศึกษาการสาธารณสุขนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นทางด้านการต่างประเทศซึ่งพรุ่งนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ท่านติดราชการต่างประเทศมอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วยดอนประ
ค่ะ
ประมัติวินัยนะครับได้เป็นผู้แถลงแทนนะครับแล้วก็จบลงท้ายท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามท่านติดภารกิจนะครับก็มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีสุวพันธ์นะครับเป็นผู้แถลงแทนในส่วนของทางด้านกฎหมายและก็กระบวนการยุติธรรมครับ
ค่ะก็จะครอบคลุมทุกประเด็นที่ทางรัฐบาลได้มีการบริหารไว้แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะในส่วนของการตอบข้อซักถามในส่วนของสื่อมวลชนตรงนี้มีด้วยไหมคะ
มีด้วยครับเราจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนทั้งไทยและเทศได้ได้ถามคำถามนะครับโดย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ในในช่วงหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีเวลาจะมีเวลาครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างนั้นนะครับก็จะให้สื่อมวลชนได้มา
ค่ะ
เข้าแถวกันแล้วก็ถามคำถามประมาณสักคนละหนึ่งคำถามเราจะมีระบบในการแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับซึ่งจะมีเครื่องมือในการที่จะให้สื่อมวลชนต่างประเทศได้ฟังการแปลพร้อมๆไปเลยนะครับสดๆเลยนะครับในในห้องแถลงข่าวนะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทางสื่อต่างประเทศก็จะไม่มีปัญหาในการสื่อสารแต่อย่างใดครับ
ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีจะร่วมตอบปัญหาในในเรื่องนี้ด้วยไหมคะถ้าเกิดว่าจะมีพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยร่วมซักถามสำหรับเนื้อหาของผลงานของรัฐบาลด้วยอะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นหลักในการตอบคำถามแล้วก็ท่านอาจจะมอบให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีร่วมตอบคำถามในบางส่วนด้วยครับ
ค่ะทราบมาว่านอกจากในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการแถลงนโยบายของทางรัฐบาลหกเดือนที่ผ่านมาหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของรัฐมนตรีท่านอื่นๆทยอยแถลงเกี่ยวกับเรื่องของผลงานแต่ละกระทรวงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเป็นเวลาห้าวันติดต่อกันเลยนะครับแต่ละกระทรวงก็จะมีการแถลงที่กระทรวงของตนของตนเองนะครับโดย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นท่านรัฐมนตรีหรือว่าท่านปลัดกระทรวงนะครับซึ่งก็จะเริ่มแถลงตั้งแต่วันวันอังคารนะครับเปิดวันจันทร์เรามีประชุมคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นก็จะเลื่อนเป็นวันอังคารเช้าหนึ่งก็อาจจะมีประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามสี่ กระทรวงนะครับบ่ายก็อีก
ค่ะ
สามสี่ กระทรวงจนครบหมดนะครับ
ค่ะก็จะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบสำหรับผลงานของแต่ละกระทรวงด้วยนะคะถ้าพูดถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผลงานของกระทรวงไหนที่ถือว่าเข้าตาการทำงานมากที่สุดของท่านนายกรัฐมนตรีคะพอจะทราบไหมคะ
ผมคิดว่ากระทรวงก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มีความคืบหน้าไปอย่างมากนะครับท่านก็มีความพึงพอใจในการทำงานของท่านรัฐมนตรีทุกท่านที่ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่แต่ท่านก็ยังอยากให้ขับเคลื่อนทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดเพราะฉะนั้นก็คง ถือว่าท่านก็พอใจในการทำงานของทุกส่วนงานที่ทุ่มเทนะครับไม่ได้มีกระทรวงใดเป็นพิเศษแต่ว่าท่านก็ยังคงเน้นย้ำให้ทุกกระทรวงนั้นขับเคลื่อนกันอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับเพราะว่าเวลาของรัฐบาลไม่ได้มีมากนักครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะกระทรวงไหนถ้าเกิดว่าผลงานอาจจะไม่ค่อยเข้าตาจะมีการกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ผมคิดว่าอันนี้ก็ท่านก็กำชับมาอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับโดยเฉพาะในที่ประชุมครม.ถ้าเผื่อมีประเด็นไหนที่ท่านคิดว่ากระทรวงอาจจะดำเนินการล่าช้าหรือว่าอาจจะมองข้ามไปท่านก็สั่งการมาโดยตลอดนะครับให้มีการดำเนินการแล้วก็ท่านก็มีคณะกรรมการขับเคลื่อนซึ่งมีทั้งในระดับของคสช.ระดับของรัฐบาลเองและระดับกระทรวงเนี่ยลงไปกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดอีกเพื่อให้เป็นไปตามที่ท่านสั่งการครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนผลงานที่ถือว่าเป็นชิ้นโบแดงของทางรัฐบาลที่ได้ดำเนินการมานี้น่าจะเป็นเรื่องประเด็นไหนมากที่สุดนะคะ ถ้าจะประเมินณวันนี้
ผมคิดว่าเรื่องเรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องการฟื้นความมั่นคงให้คืนกลับมานะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นผลงานที่สำคัญเพราะถ้าเผื่อเราย้อนกลับไปก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
สถานการณ์ทางการเมืองนั้นทำให้เกิดความไม่มั่นคงเลยนะครับแล้วก็ความเรียกว่าเสถียรภาพก็ค่อนข้างจะมีปัญหามากเพราะฉะนั้นตอนนี้
ค่ะ
ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นการมีการตรวจจับอาวุธสงครามอะไรต่างๆได้มากมายนะครับจากช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ดำเนินการทางกระบวนการทางยุติธรรมอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญซึ่งประชาชนทุกคนก็ก็เห็นด้วยขานรับกันในประเด็นนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆการให้เงินจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของข้าวที่รับจำนำนะครับซึ่งมีความล่าช้ามากแล้วก็เข้ามาทำให้งบประมาณแผ่นดินนั้นสามารถเดินหน้าไปได้ครับ
ค่ะ ส่วนวันพรุ่งนี้เองน่าจะใช้เวลาในการแถลงนโยบายเนี่ยสักประมาณกี่ชั่วโมงอะคะท่านคะ ถ้าจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา เก้านาฬิกานะคะ
น่าน่าจะน่าจะ เสร็จในส่วนของตึกสันติไมตรีหลังนอกเนี่ยนะครับประมาณสักสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงนะครับคิดว่าประมาณสิบเอ็ดโมงเพราะว่าจะต้องมีเวลาช่วงหนึ่งที่เรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีไปชมนิทรรศการของคลัสเตอร์หรือว่ากลุ่มภารกิจงานของกระทรวงต่างๆซึ่งนำเอาผลงานเด่นๆมานำเสนอนะครับเพื่อให้สื่อมวลชนได้ชมด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีเวลาที่ท่านจะได้ไปเยี่ยมชมบูธต่างๆเหล่านี้ด้วยครับ
ค่ะ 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 วันพรุ่งนี้ก็ติดตามการถ่ายทอดสดกันได้นะคะ
ใช่ครับทั้งทางช่องสิบเอ็ดแล้วก็ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านโฆษกนะคะ ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมยาลาภค่ะที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณปัทมาพรครับขอบคุณครับ
ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามการถ่ายทอดสดได้ผ่านทาง เอ็น บี ที ของเราเนี่ยแหละค่ะ เริ่มกันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสำหรับการแถลงผลงานของท่านนายกรัฐมนตรีในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของแถลงผลงานของรัฐบาลกันได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยกอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาติดตาม เอ็น บี ที World กันค่ะ